ครับก็เป็นชุดลำลองสบายๆนะครับที่ชอบใส่ ชุดนี้ก็เพราะว่าชอบผ้าลินินนะครับเหมาะกับบรรยากาศเมืองไทยที่ร้อนนะครับส่วน ลายของเสื้อเนี่ยก็ ชอบมาตั้งแต่ตอน ไปเที่ยวอิหร่านนะครับก็จะเห็นลาย pattern ที่อยู่ในเสื้อที่นั่นนะครับจนกระทั่งมาถึงอย่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมครับอย่างวัฒนธรรมปรานากันของสิงคโปร์ของอินโดนีเซีย ก็เลยชอบเสื้อผ้าที่มันเป็นลายอารมณ์แบบตั้งแต่เปอร์เซียมาถึงพารานากันก็สะสม <laughs> ไปที่ไหนลงพื้นที่ตามต่างจังหวัดแล้วก็เห็นเสื้อผ้าลายสวยๆไม่ว่าจะเป็นลายไทยลายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลายพี่น้องอีสานอะไรพวกเนี้ยก็จะซื้อเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใหญ่สบายแล้วก็ไม่รัดดี ครับลุคที่2ก็เป็นลุคสบายๆนะครับแบบเวลาที่เป็น smart casual เช่น ไปงาน เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติหรือเกี่ยวกับแฟชั่นทั่วไปนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นเสื้อคอปกที่เป็นโปโลแล้วก็มี blazer 1อันนะครับแล้วก็กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้า casual สีน้ำตาลให้เข้ากันกับแจ็คเก็ตที่ใส่อยู่